บ่มเพาะพลังในถ้ำ EP ที่ 15 เสียงทุ้มลึกดังออกมาจากภายในร่างกายของหลินต้ง แสงแวบวาบปกคลุมร่างกายของเขาราวกับขุมเม่น ยามที่สายฟ้าเคลื่อนไหวผ่านไปตามอณูร่างกายของหลินต้ง สีทองแดงบนตัวหลินต้งก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆ พลังงานจากลูกแก้วสายฟ้าทรงประสิทธิภาพมาก หลินต้งที่คุ้นเคยกับสายฟ้าอย่างดีอยู่แล้ว เวลาผ่านมาหลายเดือน เขารับพลังงานสายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนเข้าสู่ร่างกาย มิหนำซ้ำยังใช้มันเปิดเส้นสายขุมพลังอีกด้วย ณ ปัจจุบันสภาพการณ์นี้ไม่ถือว่าย่ำแย่นัก การรับพลังมหาศาลครั้งนี้ไม่มีสัญญาณผิดปกติอะไร แสงสว่างวูบวาบบนสีหน้าเรียบสงบของเขา ทว่าภายในร่างกายกลับปั่นป่วน พลังงานที่รุนแรงเหล่านี้กำลังแล่นไปตามเส้นสายทั้งหมดในร่างกาย ส่งผลให้เกิดความร้อนและจุดเดือดแผดเผาทุกอณูของเขาอย่างเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นนี้เทียบไม่ได้กับครั้งแรกที่เขานำสายฟ้าเข้าสู่ร่างกาย เขาจึงไม่ได้ใส่ใจกับความเจ็บปวดนี้มากนัก เมื่อพลังงานทั้งสองรวมกัน หลินต้งก็รู้สึกได้ว่าพลังหยวนในร่างกายของเขาเติบโตแบบก้าวกระโดด ไม่กี่อึดใจต่อมา การเพิ่มขึ้นของพลังหยวนของเขาใกล้จะทะลุพิกัด การบ่มเพาะพลังอันแสนเจ็บปวดที่เขาทรนมาตลอดในช่วงนี้ ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก พลังหยวนสยบตะวันที่หลอมรวมกับพลังงานสายฟ้า ตอนนี้เต็มไปด้วยสะเก็ดของกระแสไฟฟ้า คลื่นพลังหยวนทรงพลังมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา มันทะลวงผ่านไปยังเส้นสายทั่วร่างก่อนจะไหลเข้าไปในจุดตันเถียน ถูกกักเก็บไว้ในลูกแก้วตันหยวนโดยสมบูรณ์ คลื่นพลังสายฟ้าและพลังหยวนกลายเป็นพลังหยวนไหลเข้าไปอย่างไม่หยุดหย่อน ลูกแก้วหยวนตันสีทองเข้มของเขาขยายใหญ่ขึ้น กระแสไฟวิ่งไปตามผิวของลูกแก้วหยวนตัน เกิดภาพทับซ้อนประหลาดตา พลังงานในลูกแก้วสายฟ้ารุนแรงเกินไป แม้แต่พลังหยวนของวิชาร่างสยบตะวันที่ตกผลึกแล้วยังไม่สามารถรวมตัวกับมันได้ง่ายๆ เมื่อพลังงานสายฟ้าไหลมาที่ร่างกายของเขามากขึ้นเรื่อยๆ หลินต้งก็ตระหนักว่าอัตราที่พลังหยวนสยบตะวันรวมเข้ากับสายฟ้าเริ่มควบคุมไม่อยู่ ดูท่าข้าต้องเปิดเส้นสายสุดท้ายของวิชาร่างสยบตะวันให้ได้เสียก่อน เมื่อความคิดนี้ผุดขึ้นในใจ พลังหยวนที่เติมเต็มไปในจุดตันเถียนก็เริ่มเปลี่ยนวิถีโคจร มันพุ่งตรงไปยังเส้นสายสุดท้ายของร่างสยบตะวันที่ปิดอยู่ ก่อนพลังหยวนมหาศาลไหลเข้าไปที่เส้นสุดท้าย จู่ๆ ร่างของหลินต้งก็สั่นทิ่มรุนแรง เขารู้สึกลางๆว่าเส้นสุดท้ายที่เขาเพียรพยายามผลักพลังทุกอย่างเข้าใส่อยู่ตลอดเวลากำลังจะถูกปลดผนึก รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ความปิติก็โผล่ขึ้นในใจของหลินต้ง เขาผ่อนคลายตัวเองลง กระตุ้นให้พลังหยวนแข็งแกร่งขึ้นทีละน้อย ดึงพลังหยวนจากทุกอณู ตั้งใจจะส่งพวกมันทะลุเส้นสายสุดท้ายอย่างต่อเนื่องและรุนแรง เมื่อพลังหยวนอันพุ่งพล่านชนเส้นสายสุดท้ายที่แข็งแกร่ง ครั้งแล้วครั้งเล่า ร่างกายหลินต้งตอนนี้ มีความอดทนต่อพลังหยวนเกือบจะไร้ขีดจำกัดแล้ว มิหนำซ้ำเขาไม่เกรงกลัวต่อการเปิดเส้นสายสุดท้ายนี้ เขาอยากรู้จริงๆ ไอ้เส้นบ้าสุดท้ายนี้จะต้านทานต่อแรงปะทะได้แค่ไหน พลังหยวนสีทองไหลผ่านร่างกายของหลินต้งราวกับคลื่นทะเลซัด จากนั้นมันก็ก่อตัวเป็นคลื่นขนาดใหญ่ซัดใส่เส้นสายนั้น การชนที่มีประสิทธิภาพทำเอาร่างของหลินต้งสั่นทิ่มอย่างควบคุมไม่ได้ แม้ว่าเส้นสายสุดท้ายนี้จะเปรียบเหมือนปราการหินขนาดยักษ์ แต่มันก็ สึกกร่อน สุดท้ายคลื่นพลังหยวนกลุ่มแล้วกลุ่มเล่ากระหน่ำเข้าไป เสียงแตกเบาๆในร่างกายของหลินต้งก็ดังออกมา เสียงนั้นค่อยๆปะทุขึ้น คลื่นพลังหยวนที่ส่งเข้าไปพุ่งทะลุช่องทาง แทนที่จะสะท้อนกลับเหมือนกับที่ผ่านมา มันกลับพุ่งเข้าชนเส้นสายสุดท้ายของวิชาร่างสยบตะวันจนฉีกออกเป็นสองส่วน คลื่นหยวนไหลทะลักเข้าไปราวกับน้ำหลาก ทำลายสิ่งกีดขวางที่อยู่ตรงหน้าจนหมดสิ้น ในที่สุดหลินต้งก็ผ่านจุดที่ยากที่สุดได้มาแล้ว เส้นสายสุดท้ายถูกปลดออก หลินต้งคืนสติอีกครั้ง หลังจากตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ ทำเอาเขาตกใจไปชั่วครู่ พอประสาทสัมผัสของเขากลับมาเป็นปกติ ความปิติยินดีเปี่ยมล้นก็กระจายไปทั่วใบหน้า ข้าเปิดมันได้แล้ว ครั้นพอรู้ว่าเส้นสายสุดท้ายที่สำคัญถูกเปิดออก ความรู้สึกปลื้มปิติก็โผล่ออกมาจากมุมที่ลึกที่สุด แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ราวกับว่าเขาพบชิ้นส่วนสุดท้ายในการทำให้วัตถุที่ไม่สมบูรณ์กลับมาสมบูรณ์ได้แล้ว และแล้วเส้นสายทั้ง 44 เส้นของวิชาร่างสยบตะวันก็ถูกเปิดออก มันเติมเต็มเขาโดยสมบูรณ์แล้ว เงาสีทองของสายพลังสยบตะวันพาดไปทั่วร่าง ส่องประกายเจิดจ้าสีทอง รัศมีอำนาจที่ไม่อาจอธิบายได้พรั่งพรูออกมา นี่คือพลังหยวนสยบตะวันที่แท้จริง เมื่อรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของพลังหยวนสยบตะวัน หลินต้งพลันรับรู้ถึงความเคลื่อนไหวในร่างกายชั่วขณะหนึ่ง กระแสคลื่นสีทองก่อตัวในร่างของเขาและเกิดเป็นน้ำวน แรงดูดน่าสะพรึงกลัวระเบิดออกมาดูดกลืนพลังงานสายฟ้าที่ไหลเวียนอยู่ในร่างเข้าไปในน้ำวนสีทอง สายฟ้าที่ถูกดูดกลืนหลอมรวมเข้ากับพลังหยวนสยบตะวันในร่างของเขาด้วยอัตราเร็วที่บ้าคลั่ง แล้วซ่านเข้าไปผนึกกับลูกแก้วหยวนตันในจุดตันเถียนของเขา ณ ตอนนี้การซึมซับและการหล่อหลอมพลังของเขาเร็วกว่าเดิมถึง10 เท่า หลินต้งที่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ ก็หัวเราะร่าเริง ไม่แปลกใจเลยที่เส้นสายสุดท้ายนี้ถูกเปิดออกได้ยากนัก นี่แสดงให้เห็นมันเป็นก้าว ย่างที่สำคัญที่สุด เมื่อใดที่เขาผ่านมันไปได้ นั่นหมายความว่าพลังหยวนสยบตะวันของเขาจะถูกยกระดับขึ้นไปอีกมาก เปลี่ยนเป็นร่างสยบสัมฤทธิ์เดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนก้องอยู่ภายในใจของหลินต้ง คลื่นพลังหยวนสีทองที่หมุนวนอยู่ในหลุมน้ำวนก็ระเบิดออก เปลี่ยนเป็นลำแสงสีทองมากมาย วิ่งผ่านไปทั่วสรรพางกาย พลังหยวนสีทองแล่นไหลมารวมกับสายฟ้าที่ระเบิดออก เลือดเนื้อและอวัยวะต่างๆในร่างกาย ของหลินต้งก็ราวกับฟื้นคืนชีพทุกอณูพากันกลืนกินแสงสีทองที่พยายามเข้ามาเปลี่ยนแปลงพวกมันอย่างตะกละตะกลาม พลังหยวนสีทองทะลวงเข้าไปในร่างกายของหลินต้ง ทำให้ร่างกายของเขาเปลี่ยนเป็นสีทองเรืองรอง เลือด เนื้อหนัง และกล้ามเนื้อกระดูก ตอนนี้ถูกปกคลุมด้วยละอองสีทองจางๆ ราวกับชั้นผ้าไหมสีทอง เป็นภาพที่ดึงดูดใจจริงๆ ร่างของหลินต้งดูดซับพลังหยวนที่หลอมเข้ากับสายฟ้ามากขึ้น ทำให้ผิวของเขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มราวกับลูกสลักสำริดที่ยืนตระหง่าอยู่บนแท่นหิน ขณะเดียวกันลมหายใจของเขาก็เริ่มแผ่วเบา อุณหภูมิร่างกายลดลง กระนั้นบริเวณใกล้เคียงมีพวกจอมเวทอยู่ใกล้ๆ พวกเขาคงรู้สึกได้ว่าใต้ชั้นผิวสีเขียวนี้เปี่ยมไปด้วยพลังไหลเวียนอันสูงจนน่าตกใจ เมื่อใดก็ตามที่มันหยุดลงนั่นหมายถึงอานุภาพอันไร้เทียมทาน ภายในถ้ำสงบปรากฏร่างของรูปหล่อสำริดนั่งอยู่ มีกลุ่มแสงสว่างจ้าเต้นระยิบระยับ มิหนำซ้ำยังมีสายฟ้าเคลื่อนไหวไปตามร่างกาย ไอ้พวกน่าอายไร้ประโยชน์ จนป่านนี้ยังหามันไม่เจออีกเหรอ บนพื้นที่โล่งทางเหนือของถ้ำที่หลินต้งซ่อนอยู่ ใบหน้าของตี๋เถิงและกลายเป็นสีเขียวเข้ม เขาส่งเสียงตะคอกดังลั่นกองกำลังที่กำลังหวาดผวากับท่าทางของเจ้านาย ท่านพ่อ หรือว่าเจ้านั่นหนีไปแล้ว ชายหนุ่มชุดดำถามขึ้น เป็นไปไม่ได้ ตี๋เถิงตอบทับควัน หลายวันที่ผ่านมาข้ากับตาแก่หลิวฮุยพยายามค้นหาจากทั่วทุกพื้นที่ รวมทั้งส่งคนของเรามาที่นี่อีกหลายคน มิหนำซ้ำยังปิดทางออกเข้าไว้หลายจุด เป็นไปไม่ได้เลยที่เจ้านั่นจะเล็ดลอดสายตาของเราไปได้ คงต้องซ่อนตัวอยู่ไหนสักแห่งในป่านี้ ตี๋หยุนหัวเราะเสียงขรึมกล่าวว่า เราต้องค้นหากันต่อ ทว่าสัตว์อสูรที่อยู่ในป่าแห่งนี้ ดูท่าจะเป็นปัญหามากพอตัว ถ้าเรายังใช้กำลังคนค้นออกในพื้นที่กว้างขวางเช่นนี้ แน่นอนว่าเราต้องสูญเสียอะไรไปอีกมาก ไม่ว่าจะสูญเสียขนาดไหน เราก็ต้องตามล่าไอ้บ้านั่นให้ได้ พอจับมันได้แล้ว ข้าจะหักกระดูกทุกท่อนในร่างกายของมันซะ ใบหน้าของตี๋เถิงฉายแววเหี้ยมเกรียม เห็นชัดว่าความโกรธของเขากำลังถึงขีดสุด ท่านประมุข สมาชิกตระกูลที่เห็นใบหน้าของเจ้านายแต่ละคนรู้สึกหนาวจับขั้วหัวใจ ภายใต้ความเงียบงัน ร่างหนึ่งก็เคลื่อนตัวอย่างว่องไวที่ไกลๆ คำพูดกำลังจะหลุดออกจากปาก เขาสังเกตเห็นสายตาเย็นเยียบของตี๋เถิงที่กราดมองมา เหงื่อแตกท่วมตัวเขาทันที พูดมา ตี๋เถิงสั่งอย่างเย็นชา ได้ยินคำสั่งของชายคนนั้น ก็พยักหัวอย่างรวดเร็วด้วยความเกรงกลัว ถ้าเขาพูดช้าอีกนิด ตี๋เถิงที่กำลังคลั่งคงส่งเขาไปสู่ความตาย ข้าได้ข่าวจากตระกูลหลิวมา พวกเขาพบที่ที่เจ้านั่นซ่อนตัวแล้วขอรับ เมื่อข่าวถูกรายงานออกมา ตี๋เถิงที่นั่งอยู่บนก้อนหินก็ผุดลุกยืนขึ้น เขาส่งพลังทุบหินจนมันแตกเป็นเสี่ยงๆในฝ่ามือเดียว รังสีอำมหิตแผ่ซ่าน คำสั่งเย็นเยียบตามออกมา ไป เราไปร่วมมือกับตระกูลหลิว ข้าต้องการสังหารเด็กนั่นด้วยตัวเอง พอพูดจบ ร่างกายของเขาก็กลายเป็นเงาสีดำทะยานออกไป เบื้องหลังของเขา กองกำลังตระกูลตี๋ก็ตามไปอย่างรวดเร็ว ไอสังหารก้อนมหึมาที่แล่นตามติดกันไป ส่งผลให้สัตว์อสูรในป่านั้นต้องหวาดผวา ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 16 สำหรับตอนต่อไปมาเมื่อไหร่ก็คอยดูกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ